รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย สามถึงห้า ปี และมีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
Good morning สวัสดียามเช้า มาเล่นมาเรียนมารู้ Speak English funny เย่เย่เย่อีเย่เอ กับพี่ดราโก
สวัสดีครับ ได้เวลามาเล่น มาเรียน มารู้กับพี่ดราโก้ในบ้านมหัศจรรย์ Wonder House กันแล้วครับ วันนี้พี่ดราโก้คิดเกมขึ้นมาได้เกมหนึ่งล่ะ เป็นเกมนี้ครับ ได้ยินพี่ดราโก้ไหมครับ งั้นลองอีกทีนะครับ ยังไม่ได้ยินอีกเหรอครับ สงสัยพี่ดราโก้จะกระซิบเบาไปหน่อย หุยมากันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย มาเงียบๆแบบนี้พี่ดราโก้ตกใจหมดเลยนะครับ แต่เอาล่ะ วันนี้ใครมาบ้านพี่ดราโก้บ้าง แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมินครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมาโก้ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเอ็มครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อลิลลี่ค่ะ
วันนี้พี่ดราโก้จะให้น้องๆเล่นเกมกระซิบตามหาคำศัพท์กัน เกมนี้ต้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับ และคำศัพท์ที่จะให้น้องๆได้เล่นสนุกกันวันนี้ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะครับ ดูภาพแล้วกระซิบบอกต่อกันเลย งั้นมาเริ่มที่น้องมาโก้กันก่อนเลยครับ แล้วคำศัพท์คำแรกที่ได้ยินคือคำว่าอะไรครับ
ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ งั้นไปหาตัวอักษรกันเลย น้องๆทางบ้านเอาใจช่วยเพื่อนๆด้วยนะครับ
R เหรอ R G A R รถยนต์
C A R car รถยนต์ ต่อไปเป็นภาพที่สอง น้องเอ็มจะต้องเป็นคนกระซิบบอกเพื่อนๆนะครับ ถูกต้องแล้วครับ งั้นไปหาตัวอักษรกันเลย
เอ T T T
อีกนิดเดียว
B O A T บอสเรือ
B O A T boat เรือ ต่อไปเป็นภาพที่สาม น้องลิลลี่จะต้องเป็นคนกระซิบบอกเพื่อนๆนะครับ ดูภาพแล้วกระซิบบอกเพื่อนได้เลย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ หากันเจอไหมเอ่ย
A I N N หาเจอแล้ว T R A I N train รถไฟ
T R A I N train รถไฟ ต่อไปเป็นภาพสุดท้ายแล้วนะครับ น้องวินจะต้องเป็นคนกระซิบบอกเพื่อนๆนะครับ แล้วคำศัพท์ที่ได้ยินก็คือ
Bicycle
ถ้าอย่างนั้นไปหาตัวอักษรกันเลย
C C I I
มีตัวอะไรอีกนะ
L E B I C Y C L E bicycle จักรยาน
B I C Y C L E bicycle รถจักรยาน ยานพาหนะเป็นสิ่งที่ใช้ในการเดินทางหรือขนส่งสิ่งของ ช่วยให้เราเดินทางไปที่ต่างๆได้สะดวกรวดเร็ว ซึ่งรถยนต์ รถจักรยาน และรถไฟ จัดว่าเป็นยานพาหนะทางบก ส่วนเรือเป็นยานพาหนะทางน้ำครับเอาละครับเด็กๆ รู้คำศัพท์หมั่นทบทวน จำขึ้นใจ แล้วกลับมาสนุกกับพี่ดราโก้ใหม่นะครับ พี่ดราโก้รอน้องๆอยู่นะครับ บ๊ายบาย
สนุกมากเลย ทุกอย่างเลย ให้กระซิบบอกแล้วก็ตัวอักษรไปแปะ คือเกมกระซิบบอก แล้วก็หาตัวจิ๊กซอว์ alphabet ค่ะ